สวัสดีค่ะ สายป่านชนะจิต เดชาสถิตย์วงค์ผู้เข้าประกวดหมายเลข 15 ค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ เดิมเลยเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ พ่อแม่มีอาชีพค้าขายค่ะ คืออยากทำในด้านของการออกแบบดีไซน์เสื้อผ้า ฝันไว้ว่าอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ ภาคภูมิใจกับตัวเองมากค่ะ ที่ได้เข้ามาตรงนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเหมือนทำตามฝันของตัวเอง แล้วมันก็ประสบความสำเร็จในก้าวแรกแล้วรู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็ภาคภูมิใจกับตัวเองมากค่ะ ความเป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติเนี่ยค่ะสร้างสรรค์ให้ทุกคนแตกต่าง ถ้าเราเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติมาก มันจะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น และมันจะทำให้เราดูโดดเด่น มีความผิดหวังแน่นอน แต่ว่าชีวิตเราก็ยังดำเนินต่อไป เรายังมีอีกหลายหน้าที่หรือหลายความฝันที่เราจะต้องทำตามความฝันให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็น Miss Tiffany's Universe ก็ตาม แต่เราก็ยังจะต้องดำเนินชีวิตต่อไป smart เก๋แล้วก็สไตล์ค่ะ